เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถ automatic เข้าใหม่ภายในร้านนะลูกค้านะ เป็นรุ่น GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัว สี่ วาล์วนะครับลูกค้านะอ่าสวยๆเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะชุดสีตัวรถนะครับผมนะเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้ตัดด้วยคอนโซลสีดำๆแบบนี้เลยนะฮะลูกค้านะท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะครับผมชิวเดิมนะฮะกระจกเดิมแฮนด์เดิมหมดเลยรถเดิมๆเลยนะขับขี่สุดๆไปเลยนะฮะอ่าไฟหน้าและหลังนะฮะเป็น แอล อี ดี เลยนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะฮะอ่าคอนโซลฝั่งนี้สะอาดกริบเลยครับลูกค้าดำๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ชุดสีภายนอกนะฮะอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะตามการใช้งานเลยครับลูกค้าเครื่องข้างเดิมนะข้างไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะระบบไฟติดครบแล้วนะท่อดำๆเลยทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะอัตราเร่งดีมากๆนะครับผมเครื่องเงียบๆนะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลเลยหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ